สวัสดีจ้า
โอ้ จะเป่าคาถามหาตะบัน ใครไม่ให้รางวัล ให้ไอ้นั้นบวมเปล่ง หน้าท้องให้ลายพลอย นมก็ห้อยตรงเตงหัวให้หนีเที่ยวเก่ง เล่นปอกเด้งให้เสียเจ้าเบอร์
ยาว จักก็เพลงหยังดอกเว้ย
คาถามหากู
ว่ามีดอกมีแต่คาถามหานิยม
เอากระซ้างแล้วนี่คาถามหากูแม่
เสียเพลงหมดเลย
มันบ่เสียดอกสวัสดีจ้าพี่น้องชาวสว่างแดนดิน
เออ
อีฉันยายมอดเพชรบ้านแพงค่ะ
อีฉันแหลมทองฟ้าสะอื้นแหลมทองการแพทย์แหลมทอง เพชรบ้านแพง
หรือว่าแหลมทองบั้งไฟสูด
ดิฉันแอดดี้ผีกองไกเพชรบ้านแพงจ้า
หรือว่านกกระทาย่างบ่ท่านสู
ว่าบาป
ปอบ มารายงานตัวเอา มานี่ นี่กับแม่ท้องจังไหนจังแม่จำบัดเดี๋ยวหลุดพุดออกมานี่ก็ได้
มันบ่แม่นไปซ้ำมันได้ซ้ำอัน
กับผม เงาเป็นตะเบิงครับผ
อุ้ย
ม
บักเง่าเป็นตะเบิง
เออ
มึงยืนขึ้นไม่ต้องนั่งลูกยืนขึ้น ไม่ต้องนั่งหรอกลูก
มันยืนแล้ว
ฮะ
ก็มันยืนตัวเนี่ย
ยืนแล้ว
เออ
ห้วยห้าขวบมึงคน จะได้จะมีทำนี่
บอด บอด
เอิ่นมอดเอิ่นมอดปานเซียว
เอาแหลม
เฮ้ยจะเป็นหยังเป็นหยังกันเนาะชุบเจ้านี่เนาะ
แหลม
แมงเซียว
ใส่อีก
อย่าไปตีมันแห้งหลายสมองสิเปียดออกเลย
ปกติจะได้มากล้าเอิ้นกูแหลมมานี่แหม
อันนี้ก็จักจะไปหาเอิญเพิ่นมาเกิดเมื่อวานนี่ก็ได้
แต่แม่มันก็เอิ้นกูแม่ยาอยู่
เฮ้ย
หยุด
ฮะ
หยุด
ปัดโท
เออ สูตีหัวกูค่ะ กะเชิญให้เอ็นคนเหมือนอุ้งมาตีหัวกูโลด
เมื่อเบียดลุกเลยได้มึงเมืองหนึ่งนี่
โอ้บักมหาโจรภาคใต้
มึงหันหน้าไปหาพี่น้อง มึงมั่นใจสิว่ามึงเป็นคน แม่มึงจะไปหานอนยังเว้นงานวัดเด้อ
โอ้ อยาว่าเด้อ
ตื่นนี่เลย
ที่หลัง
ไปใส่เนี่ยผู้บ่าวหลายเถอะเด้นี่
เนี่ย
นี่ยิ้มดูสายตาเขานี่เจ้าชูมากเลย
เหรอ
เห็นไหมยิ้มแบบอายุ18ปีที่ยาย
โอ้โหหวานเยิ้ม
วัยที่ก็มีความรักที่กำลังสร้างตัวสร้างตัวอายุสัก30ปี
อ้าว
60ปีอะ 90 ปีอ่ะ
บอกพ่อมายิ้มเด้อ แช่แกนคลิปมึงก็ตายแล้ว
กูไปถามแม่มัน
ว่าท่านตายดอกเห็นว่านั่น 75เด้
เนี่ย
โอ้
เอาพอแรม75ดิ
เป็นกายนี่74
โอ้7 74ปีนี้75 7อ๋ออยู่ได้อีก2 ปีอยู่หรอก
ไว้
ว่า
ฮะ
อ่า ปากกามันอ้าตาสองเทือแล้วไอ้มันแนะนำชื่อมันเนี่ยนะ
ได้ล่ะกูจะให้แนะนำอยู่ไหมนี่มึงซื้อยังไง
ไม่อยู่ไหน
เออ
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 อีฉัน
อีฉันได้หมด เออ
ลูกศิษย์
เออ ลูกศิษย์ได้หมดกังสิวาตลอกว่า
เออ ลูกศิษย์ได้แหลมสิใครก็นี่อยู่
เอออีฉันได้งอเพชรบานแพงจ้า
ได้เงาะ
กูเผลอแป๊บเดียวมึงอย่าเอาซื้อกูไปแดกแล้ว อันนี้นี่นะ
ไม่อย่างอีก
กูเคยไปบ้านมึงแม่มึงบอกว่ากูฟังมันเป็นความจริงบ่
ว่าจะไหน
แล้วว่าตอนท้องอยู่นี่กูทรมานทรมานลูก
ทรมานแบบไหนล่ะเพิ่น
คนอื่นน่ะในบ้านน่ะเขาท้องเขาอยากสมอยากประขามแต่ว่าแม่ท้องอีนางนี่น่ะ
ไม่อย่าง
อยากขี่อยู่เบิดมือลูกเอ้ยนะ แม่มันก็หยอกเธอพอจะเกิดมา
เคยอยู่แค่นึง
ที่เป็นยังไงบ้าง
เชื่อที่ของแม่กูตายแล้ว หยอกปุ๊บแม่กูตายปั๊บ
ก็สมควร
ส่งผมจะใส่คีโมมาเขาก็เรียก
อะ
เขาคีโมมาจีเนี่ย
ว่ายยหลายกาได้พี่กับเมียหลายคนอยู่เลย
เอาพ่ออยู่นี่เป็นผู้ใส่ตัวสนะ
ผู้ชายจ้า
ผู้สาวอยู่นี่มีแต่งามๆเนี่ยนี่สว่างแดนดิน
ผู้สาวสว่างนี่มีตัวงาม
ฝากบอกผู้หญิงผู้สาวแถวนี้ด้วยนะครับ อย่ามองหน้าผม
ทำไม
ผมมีเมียแล้วครับ เห็นหน้าตาอย่างนี้ผมก็อร่อยนะ เป็นบ่แขก
ใส่ละบักเหย้าไปใส่ละ อยู่นี่เตียเป็นจะไหนมึงนี่ได้เมียไป
อะ
บอครับ
เตี้ยถ้าผู้ใดเสียมึงเนาะ คันแม่นได้ลูกได้เมียนี่กูว่านี่ลูกมึงนี่กูว่าเดี๋ยวเอาเปลือกบักสู้ดินเฮ็ดเกิบนี่
มูเจ้าก็ยะสวาตะเล่าหลาย
มันเป็นยัง
เห็นว่าจังซี่เนี่ยพ่อค้าขายขนมครกเด้อเนี่ยเด้อ
เนี่ย
เออ
พ่อค้าขายขนมครก
แม่น
มึงคือหู
เป็นคนแขะ
โอ้มึงเป็นคนแค่
เออ
อุ้ยอีปอบนี่ก็เฮ็ดหนาคือลิงมาเศร้า
แน่
อันนี้กับพ่อค้าคือกัน
พ่อค้าหยัง
พ่อค้าขายบักเผา
แหลม
ว่ามึงไม่ต้องเอาดอกว่า คิดเพิด
มึง อีแหลมอยากให้เขาว่าอยากมาคือลิงบอกจะบอกสุด
กูก็เซ็งเซ็งไปละมอด
มึงเอาดังออกเลย
เบื่อเบื่อ
เอาดังออกจังจะบอกคือลิง
เอาออกไปไว้ใส่
เอามาแขวนไว้ดัก
ฮะ
เอามาติดไว้ดัก
เอาดังมาไว้ดัก
เออ
โอ้ยหากินแม่มึงกูสินอนได้ตี
มันเป็นอย่างที่นอนบ่ได้
แม่นี่ขี่บนขึ้นตัว สร้างเป็น
เดี๋ยวกูบอกกับพี่กับน้องกันพี่น้องเอ้ยอีกประจักมือหวยก็สิออกแล้วบัดนี้มีผู้ใดถือหวยร้อยเบอร์สู้มือสู้เดือนสู้เดือนว่าสู้อัน16กับ1บ่
ว่าถือว่าทำไมยังจมอยู่ซื้อยังไงก็บ่
มันสิไปถือในจังไหนแหลม เวลาเลขเขาสิออกของฉลากเขาบอกคือบ่พากันตรงหูฟังเนี่ย
หมายถึง วางไหนจะวางใส่
เอาตอนเขาสิออกหวยเขาประกาศบอกยุ่นได้
ว่า
ขณะนี้ประธานกรรมการได้ทำการเสี่ยงลูกบอลหมดทั้ง6หลักเขาเสี่ยงไปหมดเลยนะแหลม
โอ้ยเขาไม่ได้เสียงแบบนั้น เขาเสียงทาย
ก็ย้อนกูมาถือน้ำเขาเถอะ
กูรุดปอซี่สื่อเลข
แต่ว่าเมื่อนี้เด้อแหลมกูว่ากูโชคคักๆกูไปนอนอยู่ในวัดเนี่ย
โชคอีโชคแน่ไหน
หลวงพ่อยังมากำลังกวดตาอยู่หันกวดขยะ
เพราะว่าคิวแต่ได้วัดนี่คิวแต่ได้
ไปเข้าห้องน้ำแล้วนั่น โอ้ยโยมขมอดตัวนี้มานะ เราให้กูมาแล้ว
มาอย่าง
เราว่าสามมาได้หมดเนี่ย
เพิ่นใบเลข เพิ่นว่าจังไหนจะว่า
เขาไปนั่งคุยน้ำเพิ่นอยู่กุฏินั่นพอดีเพิ่นแล้วว่าเอาโยมเอ้ยที่แรกกูก็ว่าจะไปขออิงอ่อนเพิ่นนั่นแหละ
เออ
เพิ่นว่าอิงอ่อนหมดละโยมเหลือแต่พรอาตมาสิให้พร
ให้พอด
เหลือแต่พรกูก็เลยเอาพร เพิ่นก็เลยว่านั่งลงนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาละวะ
อู้
สองหูกูเนี่ยแม่น
สามารถ เสียวใส ตัวเดียวนะมันวิ่งเพิ่นเด้
บัดนั้นอีกกูก็กูจะเอาอย่างใส่เนาะได้สามตัวเดียว
เออ
ข้อดีบังเอิญกำลังสิลุกขึ้นมาเห็นโถน้ำชาตั้งอยู่ข้างเพิ่นน่ะกูไปจับมันลิ้นใส่แก้วว่าสิถวายตอนลิ้นเพิ่นท่วงกูอีกบาทเนี่ย
วางไหน
โยมระวังหก
อุ้ย
ระวังหก 6 3 9 3เป็นไปได้งวดนี้ออกอีก
6เป็น9ก็ได้9เป็น6ก็ได้ปีนขึ้นปีนลง
บัดนี้กูไปเข้าห้องน้ำ
เป็นอย่างเอกมาเลี้ยงหลายจะได้นี่
เอามันเจ็บท้อง แล่นกูจูไปยันบ่ท่านเนาะกูก็ทั้งแล่นทั้งจมเด้กู มันเห็ดมาหาแม่มันว่ากูขี่กูว่า บัดนี้พอไปถึงห้องน้ำแทนที่กูจะได้เขาบ่ได้เขาแหลม
เนี่ย
คนเต็มอีกวงสาวหน่อย300กว่าคนมึงคิดเบิ่ง
คนเต็ม มึงว่าจะหายที่
ไปยืนถ่ายอยู่หันนะกูก็แล้วเคาะประตูเคาะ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 ทั้งในตะโกนออกมาบัด
ว่าจังไหน
คนมีพะนะ
เออ
กูก็ตะโกนใส่ขึ้น
มึงหาได้เอาขึ้น ว่า
คนถูกขี่มาได้บ้าง
โอ้ยเขาใจผิดแล้วเขาว่าข้างในน่ะมีคนมีคน
เออ
แล้วหู้บ่ว่าข้างในเป็นไผ
ผู้ใดอ่ะ
บักเจ๋นี่
แม่มึงตีมึงคือบอกว่าคนมี มึงคือมึงบอกว่ามีคน บอกแม่มึงนี่ อันพี่น้องเอ้ยมือนี่ร้านค้าขึ้นหลายแต่โอ้ยร้านนั่นคือจะเด่นกว่าหมู่ทว่า10 บาท
บ่เด่นสิไปใส่ทอดยังก็ทอดแม่ง
เออ
เนี่ย
มันว่าแต่ว่าจักสิได้ขายนั่งเห็นนั่งมันจะโดนแล้วยันอยู่
เอาขายของบ่ดีติ
บ่
คนหลายปานนี่นะ
บ่ได้ขายเลยยันเน่าทิ
เอาจังสี่เด้อไม่ใช่หมอดจะบอกไม่ใช่หมอดนะไม่ใช่หมอดจะบอกสูตรเด้อ ร้านค้าทุกร้านเลยแม้กระทั่งทั้งนอกก็คือกัน
เฮ็ดจังได
เฮ็ดสูตรคอยบอกนี่
สูตรนี่หยัง
เอากระดาษปากกามาเขียนและติดป้ายทุกร้านเหมือนกันหมดทุกร้านเลย
ติดว่า
โรงทาน ขันบ่เบิดมาเตะปากอีหมอดรถ กูนี่แหละเขาแถวคอนหมู่
หมอด พาพ่อมึงไปเฮ็ด
อ้าวก็พ่อมึงก็เขาแถวต้อพ่อกูไหม
เอาละเอาละไม่ติดกัน
จังสั้นว่า
ว้าย
เฮ้ย
วัด ก็ได้ยินข่าวว่ามึงเอ็ดข้าวหมูขายบ่
กูเฮ็ดสมหมูสมเนื้อขาย
บ่
อันนั้นมันสูตรมันตายโตอยู่แล้วแต่เดี๋ยวนี้กูกำลังพลิกสูตรใหม่อยู่เดี๋ยวนี้
ส่วนอย่างเฮ้ย
กูอยากขั้นสมลิงเดี๋ยวนี้ บักพริกหน่วยสัตว์
มนุษย์เราเกิดมา โลภโกรธหลงเป็นสิ่งไม่ดี เรามาสำนึกบุญคุณหอสละอีผู้มีพระคุณเถิด
โอ้
สาธุ
สา ธุ
มันมาแต่โหนกระสือบ่
โหนกระแส
ด้วยอำนาจคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระสงฆ์
จิตใจจำนง
ตรงต่อพระนิพพาน
ซื่อตรงพระนิพพาน
ขอ
ขอให้พบดวงแก้วขอให้คลาดแคล้วจากหมู่มารในอนาคตการเฟื่องหน้าด้วยเถิด
สาธุ แม่มึงจะผัวไหมเตี๋ย
แล้วได้ให้ดีแล้ว
เฮ้ย ร้องไม่รู้ร้องอะไรก็แล้วกันที่ นี่ท่านพี่
อะไรล่ะน้องหญิง
เรามาอะไรเนี่ย
เอา
เราก็มาประกาศให้โลกรู้ว่า
ว่า
โอ้ไทยบ้านหนองกรุงไส้มุ่นบ่นี่
เรามาจากบ้านหวาย
อ๋อ
ขอเสียงไทยบ้านหวายหน่อยเร็ว ส่งข่าวไปหาไทยบ้านหวายนะ
จ้างในเรื่องหมอลำหาเบิ่งตะบันเงินไร
เอามาล่ะ สวัสดี
สวัสดีเอาความเสียวมันมาหายโอ้ย แล้วก็ทั้งสองก็ไปไกลไปเลย
โอ้
ป้างานใหญ่อีหลีได้ดิ
งานใหญ่
ท่านสอสอกับมา
เอาสวัสดีค่ะท่านสส
ไว้สังกะสีนี่แม่
คุณละวายคนยางดี โอ้
น้องหญิงนี่กระปึกเนาะ
อะไรคือปึก
เอาไม่รู้จักอะไรนั่นแหละ ป้า
ไม่เอา
เดี๋ยวลาบอกแล้ว
บอกยัง
จะเจ็บบาดมันบ่มีคนระวัง
เว้ย บอกเก็บบัตรเห็นยังไงสนะ
เฮ้ยสังกะสีออกเลย
ให้ไหนบัตรนี่
เอาปล่อยให้เจ้าเบิ่งฟรีไหม
ไว้เขามาเลยดิ
เออเปิดเลย
ให้จะได้สิได้เงินบาทเดียว
ไอ้ก็ไปคอยตอบไปเลยก็ดีเศร้าดิ
ไม่บอก
การก็
อันว่าพ่ออันหาเอาลูกกับเมียละบ่ขันบ่คือก็ได้
อันสิเป็นว่าหยอกซื่อๆเด้อ
หยอกซื่อ
เออคันนั่นกับคันเชียดมันกระดึกเกิบกันมาใส่ปากมันหลด
โมเมนโอ้เพิ่นสนอกคำเป็นแล้วมันบ่คือกับหาเอาลูกกับเมียปัง
ผู้ใดว่ามันเป็นกระเทยคือจักเทียนเลย เออเอาอันงานใจสมหน้าสมตา ไปเข้าห้องน้ำเมื่อห้องน้ำเพื่อกระเฮ็ดระบบมาตรฐาน
โอ้ยมันว่าอาราบนพัฒนาเนาะ
เออแต่ค่อยเข้าไปจะห้องน้ำออกต่อแม่ตี
เอาจังไหนจังมาสั่น
อุ้ยโต๊ะซื้อๆประตูกับเปิดเราเอง
มึงล็อกประตูมาแน่นแต่นายหลายเนาะมึงเนาะปาดเว้ย
อันไหน
เขาจะเป็นอาชีพไหนดีคือ
เอาขายพัดแล้วมันจังสิรวย
รวยอยู่ที่ขายพันเขาเจ้าอยู่ซื้ออยู่ที่
เอามาซื้ออะไรเนี่ยมีพัดสุคนต้นอยู่หันแต่มีพัดยกมือเหรอเอาพัดขึ้นน้ำเอาโบกไปโบกมา
เอา เออ
กูแล้วมันจะได้เงินหมื่นโอ้โบกเย้
โอ้ยประกันเป็นบ้านน้ำมันเนาะเหอะ
ว่าอย่างนั้นก็เฮ็ดได้ทุกงานเนี่ยเขาเจ้าซื้อซื้อซื้ออันว่าเป็นย่างตลาดนัด
เออเออ
ไปเห็นโถงอันนึงอันว่ามันจะโถงจาน
เอียงเมื่อ
ไอ้ดอมดอมอยู่
เอียงนั่นนี่
เบิ่งข้างๆมันบอกหอยหอม
โอ้
โตทอดแต่ลิงนี่ล่ะ
โอ้ย
อันนั้นเอาพ่อบอกหอยหอมอะไรมาโตน้อยแต่หลานมันเพิ่นว่ามา
โอ้
บอกหอยกันไม่หลาน
บอกให้กับมีหลาน
เออ
เออ
เฮ้ย
อุ้ยแม่
ไม่อย่างอีก
อุ้ยมาแกะมาแดงแถว
น้ำท่วมพ้นผีหน้ามันมีหมองอยู่
แม่
อันไหน
นี่แม่หัวหลอนๆนี่แม่
เออ
อุ้ยทำเป็นยางเขาบ้านหมาบอกกล้าเฮาได้เนี่ย
มันมาเฮามันเสียจังไหน
มันตัดสินใจพอถึงว่ามันสิเฮาหรือมันสิหอน
ว่า
แม่นหยาเกินหาแม่มึงตี
มึงจำกูได้บ่
มึงเป็นไผละแพทย์
กูอีเจ๋
โอ้ย อีเจมาสั่น
เออ เป็นได้ยืมเงินกูไปมือนึงยังไดมึงสิใช้
ยืมเงินกูไปมือนึงย่ำไหนมึงสิใส่อีสันดานเอ้ยกูใส่เบิดแต่มือกูยืมมึงพุ่น มึงบ่ต้องห่วงดอกประเภทใส่เงินน่ะนะ
มันบ่แม่นไกกัน
แม่นโพด
มึงยืมเงินกูไปมือนึงยังไดมึงสิใช้
ใส่เบิดแต่มือนั่นแหละ
ความหมายว่ามึงเอาไปมือนึงยับไหนมึงสิขึ้นเขา
มึงถามกูมึงเคยได้บ่อีหาหัวอก
เออ
มึงถามหาญาติมึงตี เอาจังซี่
ฮะ
ขันเงินดิจิตอลกูออกกูจ่ายมึงแท้เงิน10,000นะ
โอ้ยมึงอย่ามาต่อกูห้องตั้งแต่ปีใหม่พุ่น
ดิจิตอลนี่แตกตัวกูจนว่า2 ปีแล้ว บอกจักเทื่อ
อันใส่ก่อมองเขาเจ้าเล่นเกมมันว่ามีรางวัลนะแม่
ถามว่าโจเบิ้ง
โอ้ยบอดโจ
เอาเอมมี่มาลูกมา
ได้ล่ะ
เอ้ยมามา
เอมมี่สินั่น
ใช่พนักงานตัวแทนของบริษัทคำคุณศรีสุขจำกัด
ไปใส่
อีปอบเนี่ยมาจากบ้านดงสวรรค์บ่
แต่บ้านดงสวรรค์เป็นแท็กซี่ดี คนอย่างมาขึ้นรถแกแกบแต่ อีหลายยกมือขึ้นด้วย อุ้ยเบื่อกูจะเศร้ากินต้มอึ่งไอ้ยอดนี่ห้านี่
เอาถ้ากูมาอยู่สาวหน่อยได้3 เดือนกูหาสังเกตอีปอบนี่
ไม่อย่าง
มันมีการตัวนี้
โอ้เจ๊ไหนจะมาพิการ
มึงเปิดแป๊บนึงกูเห็นเลย
เป็นอย่าง
ดากมีสองเปียง
มันมาแมน
โอ้เป็นแต่คือมาพูดเล่นเกมก็ได้เอาต่อไปเราจะพาเล่นเกมบอกใบ้ไทยคำจากบริษัทคำคูณศรีสุขจำกัดวันนี้ชิงรางวัลใหญ่ เออเอาทีมไหนสิเด่นก้อนทีมหนึ่งใบ้ทีมหนึ่งทายภายในเวลา 10 วินาที
ให้เล่นก้อนเลยเบิ่งหน้าเบิ่งตาแล้วเป็นแต่ว่ามีสมอง
ว้ายมึงอย่ามาหาว่าเมียผู้ใหญ่เบิ่มเลยปอบนี่
เอาติ
กูเมียผู้ใหญ่เบิ่มนี่มาหาว่ากูว่ามีสมองจะได้ตื่นเช้ามาออกคอตาพอได้กู
มันมาแมนขี้ตาขี้ตา
โอ้ขี้ตาดิสมพ่อกูแขกมาเศร้า
ทางนี้มันหลายคนโพด
นี่อย่างอีก
ให้กูพิจารณาจากของ
เอาจังสิมึงไปขึ้นมะพร้าวทากูเด้อแหลมเด้อ
ไป
กูจะขึ้นไปหลายๆล่างขึ้นไปทางล่างหนาแม่มึง
เออขึ้นไปหลายๆแล้วท่านไปขึ้นไปสองต้นนะแหลม
เอามาอย่าง
เพื่อพอมึงน
มอดมึงบังกูเด้อ
ำเออ
กูยิ่งเป็นใบให้
เร็วเร็วเร็วขันผู้ใหญ่เบิ่มมาเชี่ยกูจะไปหาผู้ใหญ่จ้อยมึง
อุ้ยโอ้ยให้ได้กินได้ของสีเนาะ
พี่บอด
10 วินาทีเกมเริ่มครับ
เสียกันเสียกัน
มอดมอด
เออ
อะไรมีสี่ขา
อะไรมีสี่ขา
เออ
คนเล่นไพ่
มันโมเมนคนเล่นไพ่
ไม่ยัง
อย่างมีสี่ขา
ขี้เกียจ
ใกล้แล้วใกล้แล้วแกก็ขี้เกียจ
ตุ๊กแก
แกก็ตุ๊กแกตัวดำๆมีสี่ขา
ตัวดำๆมีสี่ขา คุ้ย คุ้ย
หมดเวลา
คุ้ยถูกปะ
อีสันดานอีปอบอีกระสุยหามเลย
มึงจะมาปล่อยกูเห็นยังบัด
มึงด่ากูให้แตกยัง
กูตอบตัวดำๆสี่ขาควาย ถือปะ
แต่เอามาเมื่อหมดสร้าง
ใช่ล่ะอุ้ย มึงคือบ่เห็นง่วงให้กูน้ำแน่นี่จังเสีย
ทำไมจะขี่มีว่างมันแต่ว่าไม่โค้ก็เก่าอ่ะ
เตะแขวเด้อ
อย่าว่ากันอย่าว่ากันเอาทีมพลังบุญเอา
โอ้ยปึกไอ้ปึกขาดสี่ขามาสั่น เออว่ะ คนเล่นไพ่มันว่า อยู่บ้านกูเล่นเทละหกขากูเลย
สิว่ายังบ้านกูจนมันไม่มองนั่งกูนะ
อย่ามายอเย้ยกูเด้ออีบ้านน้องหว่า
10 วินาทีเกมเริ่มครับ
ว้ายว่า ง่ายนิดเดียว
โอ้โหแล้วสบาย
เป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของมนุษย์เรา ขึ้นต้นด้วยคอควาย
คอควาย
มึงฟังดีๆดำๆยาวๆปลายแหลมๆมีขนด้วย ค
อควายดำๆปลายแหลมๆมีขน
กูเสีย
กูจักแล้ว กูเคยอมยุแมน ดำๆ
หมดเวลา
เฮ้ย เสียงออกปั๊บอมเลย
เห็นตาเบ้างนะ
ดำๆยาวๆมีขน
แล้วอม
บ้านแมงผ้าอมคิว อีปอบ
มาเดี๋ยวคอยตอบเอง
ไปถึงที่เฮาเด้บัด
เออคอยดีสลาดที่สุดแล้ว
แม่นี่ดอกเป็นตะหัวดีอยู่มึงฟูอังลางอยู่
เอาให้ได้เด้อ
10 วินาทีระวังเกมเริ่มครับ
มา
ง่ายนิดเดียว
มา
มึงเบิ่งกูเบิ่งดีๆนี่
โอ้ยเครื่องบินเครื่องบิน
เครื่องบินแม่มึงตีว่าแม่เอาไหม
อ๋อเครื่องบินตกเครื่องบินตก
แม่มึงละตายพูดนึงอยู่นะ ไม่ใช่เล็กกว่าเครื่องบิน
เล็กกว่าเครื่องบินอ๋อนกนกนก
ถูกแล้วอันนี้นี่
นกหี
ไอ้พ่อแม่น้อยกว่านกนกนก
นกบินความหี
พ่อแม่อีกนิดเดียว
มันเป็นจัง
นี่
หมดเวลา
โอ้ย
มันเปลี่ยนก็สิพ่อแม่
ปึกตายแต่อยู่บ้านน้องไผ่ มึงเบิ่งนู่นน่ะนกแต่แต่ อันนี้ไม่ยัง
นก
อันนี้
แปด
อันนี้ มึงก็มาตอบจังสิ มา
ไปทีมบ้านไหนก่อนเนี่ย
ไปตอบรอบ คนอย่ามาปึกมาไห่พระโลกมาก้านสินกลมแม่มันจะได้จะไปบินความ
โอ้ย
มา
ผู้ใดจะไปนอนในนกมีรวมนะ
นกผีเห็นไหมมึงอย่าตอบ
เอากุ้งเอ้ยกุ้งเอ้ยพาทีมงานเอาเต้นขึ้นยาบาทในเร็ว
เอาเต้นเอาเต้น
บอแมน เอาเต้นขึ้นทั้งห้าน
เอาถามมา
เอาทีมงานปามหน้าสั่งงานเด้อ
มันบ่ตกหรอก
มา
อ่ะ10 วินาทีเกมเริ่มครับ
โอ้โห หลอดเอ้ย เป็นอวัยวะในร่างกายมนุษย์ ขึ้นต้นด้วยต่อเต่าต่อเต่ามีสองหิมแหล่ๆมีหูอยู่กลาง มีขนพอ เข้าเขาออกสู้มือ ตอบ มันตอบได้กว่าตอบมาเลย
มึงมาลาโมขนาด
ต่อเต่าสองหิมแหล่ๆมีขนพอ ตอบกูประกาศตอบ
หมดเวลา
ซ้อมนำหนามัน
เอ้ยจะเป็นมึงปึ้งหนาน้องที่ตอบยังหลอด
แต่
โอ้ย มึงดูสิคะ
มีผู้เดียวล่ะตอบถึก
ผู้ใด
อาจารย์แมนหน้าดากทอง เรียกพาดาก
ก็
จ้า
ไว้โอกาสอีกเทื่อนึง
โอเค
มึงเอาให้มันถึกเด้อ
เออมา
ยังไม่มีใครถูกเลย10 วินาที
มา
ขันพ่อได้ยีรีบอกให้พานเด้อ
โอเคจ้า
เกมก็จะได้เดินต่อไปเรื่อยๆนะครับ
จ้า
10 วินาทีเริ่มครับ
กูเมียผู้ใหญ่บ้านนะเว้ย
อยากแสดงกับว่าอะไร
ห่วย คือจะอ่านออก
ซ่อมเบิง
ชอบเบิ่งอีหยังแขวนบ่ออก เดี๋ยว
ตื่นเต้น ชี้
บอ
ถอยหลัง โอ้ยอีปอบเว้ยเวลาที่เบิด
บอข่อยบ่กล้าตอบ
โอ้ยผ่านผ่านผ่านจ้ะผ่าน
ถูกต้องครับ
ผู้ใหญ่เบิ้มขาเมียตอบถูก หัวกูยุ่ใจอ่ะ
อีกผู้หนึ่งเนี่ยชื่อหยัง
ผู้ใหญ่จอย
ทีมที่แพ้ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องเสียใจนะครับ เรามีรางวัลสมน้ำหน้าให้กับคุณนะครับ สมนาคุณนะครับ ได้หม้อรุ่นใหม่ล่าสุด สั่งตรงจากต่างประเทศโดยบริษัทคำคูณ ใช้หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งได้
โอ้ยมอดมอดมอด
ยังเป็นยังเว้ย
มอดมอด
เป็นยัง
มอดไฟบอกเขาหน่อย
เอาเอิ้นมอดมอดกูก็ว่ามันเอิ้นกูอีปอบ
ส่วนทีมที่ชนะนะครับ เราดีใจด้วยนะครับ พอดีอากาศมันอบอ้าวมันร้อนซะเหลือเกินนะครับ วันนี้เราจึงมอบแอร์เคลื่อนที่ให้ด้วยพลังงานโซลาร์เซลล์
จ้านี่แหละกูจะเอาไปให้ผู้ใหญ่จ้อยกับผู้ใหญ่เบิ่มเปิด ขอบคุณค่ะขอบคุณจริงๆค่ะ
ขอบคุณที่มาร่วมรายการนะครับ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ แล้วพบกันในโอกาสต่อไป บริษัทคำคูณศรีสุขจำกัด อะไรขออนุญาตกางเต็นท์แป๊บเดียว
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตนะพี่น้องเด้อ.